ได้จุใช้จุลินทรีย์ไทยเอ็กตร้า
เออ
เพราะไม่เมื่อเมื่อก่อนผมไม่ได้ใช้นี่นะผมต้องต้องใส่แมกนีเซียมใส่แคลเซียมมาสั่งมาอย่างละอย่างละตันเลย
เออ
มันจะไม่รวมอย่างนี้แล้วแล้วความไอเขาเรียกอะไรก็งดลดค่าค่าใช้จ่ายอะ
เออ
ต่อตันอะประมาณหกพันบาทต่อ
อืม
ต่อตัน
อ๋อถ้าเวลาใช้อันนี้มา
พอสั่งสั่ง สั่งนี่ตันหนึ่งถ้าสั่งลูกมาต้องมาอย่างละตันถูกไหม
อืม
ล่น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 ค่าใช้จ่ายไปหกหกพันหกพัน
ค่าใช้จ่าย อ๋อค่ะค่ะ
ถึงว่าลงนี้ทีเดียวจบ
จบ
อืม
ทีเดียวจบ
เขาก็เลยใช้ใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสหกหกกระสอบบ่อหกไร่หกกระสอบ
อืม
บ่อห้าไร่กว่าก็หกกระสอบ
ใช่
พี่ถามเขาบ่อยๆว่าน้องมากไปไหมอ่ะเราก็กลัวว่ามันจะมากไปเขาบอกว่าไม่มากเพราะว่าอัตรารอด
อ่า กลัวเพื่อนเปลืองอีก
<laughs> ก็คือเขาบอกว่าเอาว่า กุ้งเหลือเยอะแล้วกันพี่เขาพูด
เออ
ใช่
งี้เลย
ค่ะ
เพราะมันมันมันจะคุ้มคุ้มทุนคุ้มเอาถ้ากุ้งกุ้งกุ้งเรารอดหมดอัตราการรอดเราเยอะไอ้นี่ไอ้นี่ถือว่าไม่เยอะนะ
ค่ะ
ที่เราถือว่าไม่เยอะนะ
ค่ะค่ะ
ที่ว่าเมื่อก่อนที่เราไปสิ้นเปลืองกับมันอื่นเยอะกว่า
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้อะไรผลเนี่ยอ้าวใช่
ไม่ได้สเปซสปะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็น้ำนิ่งด้วยน้องเขาบอก
เออค่ะ
ผลผลที่ตอบรับมาที่ว่าอัตราตันอัตราอะไรมันจะดีกว่าเมื่อก่อน
อืมค่ะค่ะน้ำนิ่ง
มัน มันคุ้มคุ้มทุน
ค่ะเดี๋ยวบอกก่อนนี่บ่อขนาดเท่าไหร่นะ
นี่ประมาณหกไร่
บ่อหกไร่นะคะปล่อยกุ้งไปเท่าไหร่นะเนี่ย
นี่ไร่ละแสนบอลหกแสนตัว
อ๋อประมาณหกแสนก็ปล่อยไร่ละแสนก็เลี้ยงสบายสบาย
เล่นได้สบายสบายเพราะเพราะบทหนึ่งเราเราเรามาเอากันแล้วพูนฟูระยะละที่หนึ่ง
อ่า เออค่ะ
<laughs> ยังยังไม่กล้าไม่กล้าเต็มที่
ค่ะแต่ฟาร์มนู้นที่ฟาร์มนู้นที่ จับไปห้าสิบกว่าตันนั่นปล่อยหนาแน่นเท่าไหร่คะ
บ่อย ไร่ละบ่อยละเมื่อไรแสนปล่อยสี่แสนนี่สี่แสนตัว
ก็ไร่ละแสนเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าแต่ว่าใช้ลูกกุ้ง ซี พี เอฟ
ซี พี เอฟ
อ่าค่ะใช้ลูกกุ้ง ซี พี เอฟ แล้วก็ใช้อาหาร
อาหารของของอาหารของ ซี พี เหมือนกัน
อ๋อค่ะเพราะว่าเป็นสายโตเร็วนะ
ใช่ตัวเร็ว
อ่ะโอเคมีสะพานยออีกไหม
มีฝั่งนี้ฝั่งนี้ไอ้ของบ่อนี้ดิของบ่อนี้
อ่ะโอเค บ่อนี้ใช่ไหมคะบ่อนี้อายุเท่าไหร่
บ่อนี้บ่อนี้ประมาณห้าสิบสามวัน
อ่าดูกุ้งห้าสิบสามวัน อ่าในแบบกัน
แล้วคุณน้องเนี่ยนะ
ค่ะเรามีในแบบนะคะเป็น
พี่
ในแบบมาเองเลย
แล้วรู้ไหมคุณน้องบ่อพักอยู่ไหน
ค่ะ
บ่อพักของเขาเนี่ยใหญ่มาก <laughs> ทะเลเลยทะเลเลย
ค่ะค่ะก็คือเอ่อโชคดีตรงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เอ่อใกล้ทะเลแต่ว่าน้ำเนี่ยเราก็ยังต้องเติมแร่ธาตุ
ใช่ใช่ เติมใช่ใช่ต้องเติมต้องเติม
ใช้ในเรื่องของแร่ธาตุเข้าไปช่วย
ใช่
เขาบอกแล้วว่าน้ำความเค็มสูงความเค็มต่ำและธาตุแท้งตาพัดใช้ได้หมด
เออค่ะ
มันจะช่วยได้หมดเลย
ค่ะอันนี้อันนี้กุ้ง
เรื่องห้าสิบสามวัน
ห้าสิบสามวันนะคะปล่อยตรงนะคะปล่อยตรงโอ้โหจะได้แล้วเนี่ย
ปล่อยตรง เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะไม่ยกนี่นี่นะมันเชี่ยวถ้าว่ายกตอนที่เราเช็คยอแล้วจะเต็มยอเลย
ค่ะ
จะเต็ม
อันนี้มันมันมันหลังหลังจากเช็คยอแล้ว
มัน มันหลังจากเช็คยอแล้ว
อ่าอันนี้เราเราไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ อาหารลงไปค่ะค่ะ
ใช่ใช่หลังจากเช็คยอแล้ว
ก็คือเนี่ยโอ้โหสังเกตใบพงตีนัทเอ้ยใบพัดตีน้ำใบพัดตีน้ำเขาก็นะคะบ่อใหญ่นะคะมีหลุมกลางบ่ อไหมคะพี่
มีมีหลุมแต่เราไม่ได้ดูด
ไม่ได้ดูดออก
ใช่เราจะตีไว้ขี้ไว้ตรงกลางแล้วเราเวลาเราเราจับเสร็จเราจะดูดออกไปข้างนอก
อ๋อ
หมายถึงว่าขุดหลุมกลาง
ไอ้ไอ้ไอ้ขี้มันเข้าอยู่ในหลุม
แต่ให้ขี้มันเข้าในหลุมแค่นั้นเอง
ก็อยู่ในหลุมนั้นเอง
เออแต่ว่าไม่ได้ดูดอก
ไม่ดูดอกไม่ดูดอก
ไม่ได้ดูดอก
อ๋อใช้ระบบจุลินทรีย์เข้าไปช่วยบำบัด
ใช่ใช่ใช่เจ้าไปช่วยบัตร
ใช่
ค่ะข้อที่หนึ่งก็คือเราไม่ได้ปล่อยแน่นมากปล่อยไร่ละแสน
ใช่
แล้วก็ใช้จุลินทรีย์เข้าไปบำบัด
เข้าไปเข้าไปบัตร
อ่าค่ะก็สามารถเอาอยู่โดยไม่ต้องดูด
เข้าไปบัตร ไม่ต้องดูดไม่ดูด
ไม่ต้องดูด
ฟาร์มหนึ่งก็อย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
แล้วเวลาเราไปตรวจน้ำตรวจค่าในน้ำเนี่ยจะไม่มีจุดเลย
เหรอคะ
ไม่มี
โอ้โหจุลินทรีย์ใช้สูตรอะไรของพี่อนุสรณ์อ่ะ
อ่านแล้วสอน
เอาให้พี่อนุสรณ์หน่อยซิมันมีสามสูตรสามสูตรสามอะไรนะ
อบอบสามยอย่อยดิน
สามย่
เราเดินอีกหน่อยดีไหมให้มัน
ย่อยน้ำย่อยกุ้ง
อย่อยดิน
เลยจากตรงนี้คุณน้อง
อ่ะ
เดินไปหน่อยมันดังเดี๋ยว
ย่อยดิ
อ๋อเสียงดังใช่ไหม
นี้
ย่อยย่อยดินย่อยย่อยน้ำย่อยกุ้ง
ย่อยดินย่อยอันนี้ก็มียอหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้เอาขึ้นแล้ว
อ่าเอาขึ้นละย่อยดินย่อยน้ำย่อยกุ้ง เราต้องอ่านโคยใช่ไหม <laughs> ย่อยดินย่อยน้ำย่อยกุ้งเป็นของพี่อนุสรณ์นะ
ใช่ผม
อ่าโอเค
คือของของคุณอนุสรณ์นะตอนนี้ลูกค้าไปใช้กันเยอะนะ
ค่ะ
คู่กับไทยเอ็กตร้าพลัสตลอด
อ่า
ใช่ใช่เราต้องต้องต้องแต่ต้องใช้คู่กัน
หลายหลายฟาร์ม
อ่า
ต้องใช้คู่แต่ก้ามันจะมันจะมันก็แล้วมันมันผสมผสานเข้ากันพอดีอ่ะ
มันเข้ากันเพราะว่ามันเหมือนกับเราไปบำบัดก่อนแล้วก็เพิ่มแร่ธาตุในดิน
อืมค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าการที่เราเพิ่มแร่ธาตุในดินเนี่ยเหมือนคุณบอยพูดเนี่ยก็คือจริงนะเพราะว่าเวลาเราเลี้ยงไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยแร่ธาตุมันหมด
อ่า
ใช่
ทีนี้หลายๆครั้งอ่ะ
พื้นพื้นมันจะมันจะเสื่อมสภาพ
อืม
บางคนก็ใช้โดยการหลายๆปูนเอามาใส่ใช่ไหมคุณ
ค่ะ
ใช่ใช่
น้องแต่น้องบอยเนี่ยเขาไม่เอาแล้วเขาคือไทยเอ็กตร้าพลัสอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะบ่อนี้เป็นคือเป็น